ไปดูกิจกรรมดีๆนะคะที่กองทัพบกจัดขึ้นเพื่อให้เด็กๆเยาวชนเนี่ยได้ใช้เวลาว่างในช่วงปิดภาคเรียนค่ะซึ่งเยาวชนจากพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้นำความรับผิดชอบของในพื้นที่ความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่สี่นะคะเดินทางทัศนศึกษาและเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีในพื้นที่ของกองทัพภาคที่สองตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกค่ะไปติดตามได้จากคุณณรงค์ป้องเศร้าได้เลยค่ะ
ทันทีที่เครื่องบินลำเลียงแบบบลสองเก้าห้าของกองทัพบกนำคณะเยาวชนของกองทัพภาคที่สี่จำนวนสามสิบหกคนจากภาคใต้มาทัศนศึกษาในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่สองในความรับผิดชอบของมณฑลทหารบกที่ยี่สิบแปดค่ายศรีสองรักจังหวัดเลยซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งนโยบายของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกที่มีดำริให้จัดขึ้นได้สร้างความประทับใจและภูมิใจกับการต้อนรับของพลตรีปริศสุขันธศรีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบแปดซึ่งเป็นผู้แทนของกองทัพภาคที่สองนำคณะให้การต้อนรับโดยมีสีสันและไฮไลท์แปลกตาคือเหล่าบรรดาผีตาโขนสัญลักษณ์ของประเพณีและวัฒนธรรมดีงามของชาวอำเภอด่านซ้ายหนึ่งเดียวในโลกก่อนออกเดินทางไปอนุสรณ์สถานพตทหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดและพิพิธภัณฑ์ไทยดำบ้านหมู่บ้านวัฒนธรรมไทยดำบ้านป่านาดวิถีชีวิตดั้งเดิมของราวโซ่งอำเภอเชียงคานเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่มีอายุและความเป็นมามากกว่าหนึ่งร้อยปีปัจจุบันถูกจัดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งการเรียนรู้ทางด้านวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตความเป็นอยู่และประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาวไทยดำก่อนจะเดินทางไปชมสกายวอล์กภูคกงิ้วตั้งอยู่ตำบลปากตมอำเภอเชียงคานสูงจากระดับน้ำโขงกว่าแปดสิบเมตรมีทางเดินที่ทำด้วยกระจกใสยาวกว่าหนึ่งร้อยเมตรกว้างกว่าสองเมตรสามารถมองเห็นแม่น้ำเหืองแม่น้ำที่กั้นชายแดนไทยสปป.ลาวได้อย่างสวยงาม
รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็แบบได้ไปเรียนรู้สถานที่ต่างๆ ค่ะ ได้ไปจังหวัดที่แบบไม่เคยไปมาก่อนเลยค่ะ แบบมีเลยหนองคาย อุดรธานีค่ะ กรุงเทพมหานครค่ะ ดีใจมากๆค่ะ แล้วได้ประสบการณ์ แล้วแบบได้ถ่ายรูปในแบบสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสถานที่ชื่อดังค่ะ แบบอย่างเช่น เชียงคาน ตลาดนัดคนเดินอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือรู้สึกดีใจและอยากจะขอบคุณนะคะ ท่านผู้บัญชาการทหารบก และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณนะคะที่ทำให้พวกหนูได้มีโอกาสในการเที่ยวสถานที่ที่แบบ ชีวิตนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปไหมถ้าไม่มีโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนที่หนูจะไปหนูรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่จะได้ขึ้นเครื่องบินทหาร พอได้ขึ้นไปแล้วพี่ๆทหารทุกคนดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วเราก็ได้ไปหลายจังหวัดก็ไปจังหวัดกรุงเทพมหานคร ไปอุดรธานี ไปจังหวัดเลย แล้วก็จังหวัดหนองคายค่ะ ซึ่งทุกๆที่นะคะ ก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีเลยค่ะ หนู happy มากเลยค่ะ ที่ได้เข้าร่วมค่ายนี้ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกคนน่ารักมากเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณ ผู้บัญชาการทหารบก แล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนนะคะ ที่จัดทำโครงการนี้ขึ้นมาค่ะขอบคุณค่ะ
นอกจากเยาวชนจากกองทัพภาคที่สี่จะทัศนศึกษาในพื้นที่จังหวัดเลยแล้ว คณะยังได้เดินทางไปศึกษาในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีและจังหวัดหนองคาย เพื่อเปิดประสบการณ์แลกเปลี่ยนการเรียนรู้ปักใต้รอยจังฮูสู่อีสานบ้านเฮาเพื่อพัฒนาตนเอง โดยมีพลตรีนรทิพย์โพยนอก ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี และพลตรียุทธนามีทิพย์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ ให้การต้อนรับ ซึ่งก็เป็นไปตามดำริของผู้บัญชาการทหารบก ที่ให้ความสำคัญกับเยาวชนเรียนรู้วัฒนธรรม สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ในพื้นที่ และแหล่งท่องเที่ยวทางทหาร ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ ค่ายรามสูร พิพิธภัณฑ์บ้านเชียง ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน และพิพิธภัณฑ์เมือง ชมการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองหนองคาย สาธิตการตรวจค้นวัตถุต้องสงสัยและสิ่งเสพติด โดยใช้สุนัขทหาร เยี่ยมชมจุดชมวิวสะพานมิตรภาพไทยลาว และตลอดห้วงเวลาการทัศนศึกษาในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพที่สอง หน่วยขึ้นตรงของกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ก็ได้สร้างความประทับใจให้กับเยาวชน จากกองทัพภาคที่สี่เป็นอย่างมาก สันติพลพลบุตรถ่ายภาพ ณรงค์ป้องเศร้า ศูนย์ข่าวภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือททบห้า จังหวัดขอนแก่น รายงาน
ขอบคุณคุณณรงค์ป้องเศร้านะคะถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความรู้และวัฒนธรรมระหว่างภาคใต้กับภาคอีสานค่ะ
เออ โอ้โหน้องๆภาคใต้ไปอีสานนี่ม่วนซื่นแท้ๆเลยนะฮะดูจากการเซิร์งของน้องๆนะฮะ
อืม <laughs> ใช่ค่ะ <chuckles>
ท่านผู้